โอเคก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว RoV ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องบั๊กนะครับ ก็คือผมไปเล่นมาแมตช์หนึ่งนะครับ ผมกำลังกดวาร์ปกลับบ้านนะครับ แล้วก็ มีเอ่อฮีโร่ครับที่ชื่อว่าแกรกแกรกแกรกนะครับ มาเดินมาดึงนะครับ ก็คือช่วงที่ผมกดวาร์ปพอดีนะครับ ก็คือมันวาร์ปไปบ่อแล้วนะครับ ผมมาวาร์ปไปบ่อแล้วนะครับ แต่ว่าแกก็ได้ดึงมาพอดีครับ มันก็เลยเป็นบั๊กครับ แบบเหมือนกับมันดึงจากบ่อ ดึงผมจากบ่อไปหาแก๊ก ที่อยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองทำกันดูนะครับ โอเคครับ เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูจังหวะนะครับว่า ทำจังหวะแบบไหนครับ ถึงจะเกิดบั๊กแบบนั้นที่ผมบอกไว้ ข้างต้นคลิปนะครับ ก็คือเนี่ยครับผมจะกดวาร์ปนะครับ ปึ๊บกดวาร์ปครับ แล้วให้แกล็กนะครับ ดึงตอนที่จังหวะวาร์ปจะเสร็จแล้วนะครับ แล้วมันก็จะ เหมือนกับบั๊กดึงจากบ่อมาหาแก๊กนะครับ อันนี้ก็ดึงไม่สำเร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะลองตัดคลิปไปตอนดึงสำเร็จดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูจังหวะนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ บั๊กบั๊กอันนี้นะครับ ดูนะครับ คือผมกดวาร์ปไปแล้วนะครับ นี่นะครับ รอจนมันเสร็จแล้วครับ และแก๊กดึงมาครับ แบบนี้ครับ บั๊กนี้นะครับ ก็เหมือนกับว่าแก๊กดึงเราจากบ่อไป หาตัวเองเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู replay กันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกจังหวะหนึ่งนะครับ โอเค ผมก็จะวาร์ปประมาณตรงนี้นะครับ เนี่ยมันก็ซึ่งทำได้ยากมากนะครับ บั๊กนี้เพราะจังหวะมันต้องพอดีจริงๆครับเนี่ยเราจะพุ่งไปบ่อแล้วนะครับ แล้วก็โดนเหมือนกับโดนแก๊กดึงเข้ามาหานะครับ อ่า ดึงจากบ่อเรามาเลยนะครับ มาหาที่ตัวของแก๊กเองนะครับ เหมือนกับว่าแก๊กมันดึงได้โคตรไกลเลยนะครับ ดึงจากบ่อมาสุด map กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งบั๊กนี้นะผมก็ไปโดนมานะครับ คือช่วงนั้นผมก็เล่นธรรมดาโหมดแข่งขันนะครับ ก็กดวาร์ปนะครับ แล้วแก๊กก็ดึงมาแบบนี้ครับ จังหวะพอดีแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดบั๊กแบบนี้ครับ ผมก็เลยมาลองทำให้คนอื่นๆได้ชมกันดูนะครับ ว่าบั๊กแบบนี้มันก็มีด้วยนะครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ